สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลยูโรป้าลีกฤดูกาล 2023 ถึง 2024 รอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 นะคะ คืนวันพฤหัสบดีที่ 18 เมษายน 2567 มาร์เซยเฉือนชนะเบนฟิก้าไปได้ 1-0 รวมผล 2 นัดเสมอกัน 2-2 ต้องมีการดวลจุดโทษเพื่อหาผู้ที่เข้ารอบต่อไป และปรากฏว่ามาร์เซยยิงได้แม่นยำกว่าเอาชนะไป 4-2 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศค่ะ อีกหนึ่งคู่เวสต์แฮมเสมอกับเลเวอร์คูเซ่น 1-1 รวมผล 2 นัดเลเวอร์คูเซ่นเข้ารอบต่อไปด้วยประตูรวม 3-1 อาตาลันตาแพ้ลิเวอร์พูลไป 0-1 นะคะ แต่ก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ด้วยประตูรวม 3-1 RS โรม่าค่ะเฉือนชนะเอซีมิลาน 2-1 รวมผล 2 นัดโรม่าเข้ารอบด้วยประตูรวม 3-1 ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันรวมทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ได้อย่างครบถ้วนนะคะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ